การกอดพลังฮิวใจช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขลดความเครียดได้ทันทีที่เรากอดเนี่ยความรู้สึกอบอุ่นใจมันเกิดขึ้นนะคะความรู้สึกอิ่มใจความรู้สึกสุขใจมันก็จะเกิดขึ้นพอหลังจากที่มันมีความอิ่มใจความสุขใจเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ เรามีการหลั่งฮอร์โมนนะคะเขาเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุขนะคะก็คือเอนโดฟินนะคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ความเครียดลดน้อยลงก็คือสารคอร์ติโซนที่มันเกิดจากความเครียดลดน้อยลงมันก็จะทำให้ร่างกายเรา สดชื่นขึ้นแล้วก็จะมีพลังงาน ความวิตกกังวลความซึมเศร้าอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลงได้เหมือนกันนะคะเขาก็เลยบอกว่าการกอดนี่จะกอดได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุปกติผู้สูงอายุเขาจะเป็นคนที่แบบกังวลใช่ไหมคะมีความคิดมากมากกว่าปกติ ถ้าเกิดว่าเรามีการกอดเขาเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้บรรเทาอาการซึมเศร้าความวิตกกังวลของเขาได้และก็ความที่รู้สึกเหงา ความรู้สึกว่ามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะคะมันก็จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของ ผู้สูงอายุดีขึ้นได้นะคะถ้าใครที่มีพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่มีสูงอายุฝากไปกอดท่านด้วยนะคะเพื่อเขาจะได้มีความสุขมากขึ้นความรู้สึกเหงาใจความรู้สึกโดดเดี่ยวของเขาก็จะคลายตัวลงไปนะคะ ซึ่งเขาถึงได้บอกว่าการกอดมันเหมือนยาวิเศษนะคะ มันยาวิเศษโดยการที่มันสามารถหลั่งเอนโดฟินหลั่งสารแห่งความสุขออกมาได้นะคะแล้วตัวเด็กก็เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าวัยเด็กในขณะที่เด็กที่เป็นทารกนะคะทารกแล้วก็เราโอบกอดเขาในขณะที่ให้นมเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นสารสื่อความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกได้นะคะความอบอุ่นก็จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นวัยไหนๆเด็กที่เป็นวัยไหนๆก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยจะมีความสำคัญทั้งสิ้นนะคะ การกอดรัดนี่เป็นส่วนที่เป็นการสื่อถึงความหมายของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะในการทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจไม่ว่าเขาจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตของเขานะทันทีที่เขาได้รับการกอดบางทีปัญหามันก็คลายลงได้เพราะเนื่องจากว่าเขา มีสมาธิมีจิตใจที่แบบพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปได้นะคะเขาก็เลยทำงานวิจัยออกมานะคะว่าเราจะกอดกี่ครั้งดีในต่อวันเนี่ยเรากอดทั้งหมด4ครั้งนะคะ ถ้า4ครั้งเนี่ยมันก็จะดีต่อตนเองแล้วก็จะดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มันจะสามารถที่จะเอาชนะความกลัวได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าขาดความเชื่อมั่นหรือกำลังกลัวอะไรบางอย่างการที่เราเข้าไปกอดให้กำลังใจเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกคลายความกลัวลงได้นะคะงั้นการกอด4ครั้งก็จะช่วยลดความกลัวได้ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มไป8ครั้งล่ะเพิ่ม8ครั้งก็หมายความว่าให้กอดทุก3ชั่วโมงก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วก็มีความสดชื่นตลอดทั้งวัน เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาได้พลังบวกมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเขาทำงานวิจัยไปอีกนะคะก็คือว่ากอดทั้งหมด12ครั้งก็คือกอดทุก2ชั่วโมง เขาก็บอกว่ามันก็จะส่งผลทางด้านจิตใจ การเจริญเติบโตของเด็กก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะถ้าเรากอดเราให้ความกอดรัดเขาบ่อยๆนะคะกอดเขาแล้วก็ให้ความอบอุ่นเขานะคะมันก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่า การที่เราไม่ได้กอดรัดเขาเลยนะคะเขาจะรู้สึกอบอุ่นและเด็กเขาก็จะมีความสุขพอมีความสุขปุ๊บการเจริญเติบโตการรับประทานอาหารการมีความสุขในการรับประทานอาหาร มีจิตใจที่ดีมันก็จะทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีงั้นอันนี้เขาเรียกว่าพลังการกอดนะคะก็ฝากผู้ปกครองทั้งหลายนะคะอย่าลืมการที่เรากอดบุตรหลานของเราหรือกอดคนที่เรารักหรือกอดปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเรามันเป็นการส่งเสริมพลังบวกให้กับเขานะคะมันจะทำให้ชีวิตเขารู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นและการที่เขาได้ ไปเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะเริ่มการคลายลงนะคะเพราะว่าชีวิตเขามีความรู้สึกว่ามันจะมีใครคนใดหนุ่มคนหนึ่งเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าพลังการกอดนะแม้กระทั่งว่าเห็นอย่างต้นไม้ไหมคะที่เขาสัมผัสเขาบ่อยๆแล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟังต้นไม้มันเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นไม้ที่เราปลูกแบบธรรมดาแล้วเราไม่ให้เขาฟังเสียงฟังอะไรเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ มันสามารถพิสูจน์ได้นะคะแล้วก็มันเกิดจากการพิสูจน์จากคนที่เขาทำการทดลองมางั้นเพื่อนๆลองดูนะคะว่าถ้าเราลืมการที่เรากอดรัดหลานๆกอดรัดลูกของเรากอดรัดปู่ย่าตายายพ่อแม่เราแล้วนะคะ ลองไปกอดเขาดูสักครั้งหนึ่งนะคะลองดูว่าสิ่งเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นลองสังเกตดูนะคะแล้วทุกอย่างเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็การกอดก็เป็นการให้อย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นการให้กำลังใจนะคะอันนี้ก็อยากรณรงค์ให้เพื่อนๆทำนะคะ